เอาเป็นว่า ถ้าหากสมมติว่า ภายใน ปี 2 ปีเนี่ยเขายุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสสูงนะที่จะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกเพราะตราบใด250ถ้ายังอยู่เขานะ โดยเฉพาะยิ่งยังไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็เห็นว่าแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปีอ่ะ ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเขาจะยุบสภาภายในปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า แก้รัฐธรรมนูญยังไม่ได้แก้นะจริงไหมฮะเพราะฉะนั้น250ก็ยังอยู่ ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น250สวยังอยู่ก็ พรรคประชาธิปัตย์จะกล้าเหรอ ก็มีโอกาสสูงวันนี้มาก็ครึ่งทางแล้วนี่ใช่ไหม ก็2 ปีเพราะฉะนั้นก็จะไปอีก2 ปี แต่ผมว่า มันจะอยู่ครบเทอมไม่ครบเทอมไม่สำคัญหรอกไม่ครบเทอมดิเขา happy มากกว่าใช่ไหมอย่างเช่นพอ3 ปีก็เลือกตั้งใหม่ให้เขาอยู่ต่อ เพอก็ยังอยู่6 ปี8 7 ปีด้วยซ้ำไปใช่ไหม อันนี้อยู่ครบเทอมก็ไม่รู้อีก2 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกจริงไหมฮะเกิดบาดแผลมากกว่านี้หรือเปล่า นะ หรือไม่ถึงเวลาก็ อาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆ แต่เข้าใจว่าคงจะเป็นแบบนี้แหละนะเพียงแต่ว่าเขาถ้าเขายังมี250สวอยู่ ใช่ไหมฮะ พรรคประชาธิปัตย์ก็ ยังไม่กล้าที่จะพยศ ก็ มีโอกาสที่เขาจะอยู่4 ปีหรือมีโอกาสที่จะอยู่มากกว่า4 ปีเอาเป็นว่า ถ้าหากสมมติว่า ภายใน ปี 2 ปีเนี่ยเขายุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสสูงนะที่จะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกเพราะตราบใด250ถ้ายังอยู่เขานะ โดยเฉพาะยิ่งยังไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็เห็นว่าแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปีอ่ะ ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเขาจะยุบสภาภายในปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า แก้รัฐธรรมนูญยังไม่ได้แก้นะจริงไหมฮะเพราะฉะนั้น250ก็ยังอยู่ ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น250สวยังอยู่ก็ พรรคประชาธิปัตย์จะกล้าเหรอ ใช่ป่ะคุณไปก็ไม่เป็นไร ใช่ป่ะ เขายังเคยพูดกันนะตอนนั้นเสียงข้างน้อยเขาก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ข้างน้อยเขาก็มีสวใช่ไหมสนับสนุนคือได้เป็นอ่ะ แล้วก็ไปหาก็ตอนได้เป็นเขาก็เสียงปริ่มขึ้นมานิดเดียวใช่หรือเปล่ามา2 ปีที่แล้วอ่ะ ตอนนี้เขาเป็นรัฐบาลอ่ะเสียงก็เกินมาใช่นั่นไงเขาใช่ไหมได้จากนู่นมากลาย
เกิน 4-5 เสียงนิดหน่อยครับ
ก็ได้มาจากอนาคตใหม่เยอะมาก ใช่ป่ะแปรพรรคจากเพื่อไทยอีก แล้วไม่รู้ว่าที่ เหลืออยู่เพื่อไทยไม่รู้ใครจะไปอีกอ่ะ ก็ขนาดแค่คนเดียวจะถอดถอนสสของเขาคนเดียว พรรคเพื่อไทยบางคนก็ยังออกอาการเลยนะ มันผลประโยชน์ไง
ครับ
ใช่ไหม ก็สส แล้วคุณให้สสพวกนี้เขาทำไง ฮะไม่ได้เป็นรัฐบาลใช่ไหมนั่นที่สองก็คือ ก็ งบประมาณในลงพื้นที่ก็ไม่มี ฮะอนาคตก็ไม่มี ในสุดแล้ว ที่เขาได้เป็นรัฐบาลพลังประชารัฐเนี่ยก็สสจากเพื่อไทยทั้งนั้นใช่ไหมฮะ กลุ่มกวนของสามส ใช่ไหม30-40 คนเหล่านี้ก็มาจากเพื่อไทย ก็มาจากนะประชาธิปัตย์ ใช่หรือเปล่าไอ้ตัวพลังประชารัฐจริงๆเรามีสักกี่คน เพราะฉะนั้นก็เห็น ว่า ก็สสมันก็เป็นแบบนี้เขาก็ทำงานเพื่อผลประโยชน์เขาแล้วไม่มีสตังค์แล้วเขาจะเอาที่ไหนไป หาเสียงอ่ะ จริงไหม ก็เข้าใจว่าคงจะแก้ นะเพียงแต่ว่า คงไม่ได้แก้ไป 100% นะ แต่เพราะถ้าหากว่าคุณไม่ยอมเลยนะไปเบี้ยวเขาแบบที่ผ่านมานะ แล้วก็ ใช่ไหมก็ ยิ่งไปพูดง่ายคือไปเติมเชื้อไปเพิ่มพลัง ให้กับการที่เขาจะเคลื่อนไหวออกมามากยิ่งขึ้นจะมีแนวร่วมมากยิ่งขึ้นโดยซ้ำไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องยอม เขาก็ต้องยอมให้ ตามที่ บรรดา น้องๆเขาออกมาเรียกร้อง